กรณีที่เพื่อนๆต้องการจ่ายไฟจากแผงเมนประธานนะครับไปยังแผงไฟฟ้าย่อยที่ติดตั้งอยู่อีกอาคารหนึ่งการเดินสายป้อนนะครับสายเฟสแล้วก็จะเดินสายลายหนึ่งลายสองและลายสามจากเบรกเกอร์ย่อยในแผงเมนประธานไปยังเมนเบรกเกอร์ของแผงไฟฟ้าย่อยครับและเดินสาย neutral นะครับจาก neutral bar ในแผงเมนประธานไปยัง neutral bar ในแผงไฟฟ้าย่อยครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในบทที่ สี่ การต่อลงดิน ในหน้าที่ สี่ขีดสอง ข้อที่ สี่จุดสี่ การต่อลงดินของอาคารที่รับไฟจากสายป้อน ข้อย่อยที่ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง เรื่องหลักดิน ก็จะกำหนดไว้ว่าอาคารที่รับไฟนั้นนะครับจะต้องจัดทำหลักดินและสายต่อหลักดินครับนั่นก็หมายความว่าอาคารหลังที่สองนะครับจะต้องบังคับทำหลักดินขึ้นมาใหม่ครับโดยเดินสายต่อหลักดินนะครับจาก ground bar ในแผงไฟฟ้าย่อยไปยังแท่งหลักดินครับ และในข้อกำหนดที่ สี่จุดสี่จุดสองจุดหนึ่ง นะครับเมื่อรับไฟจากสายป้อนต้องมีการเดินสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าไปกับสายป้อนนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเดินสายลายสาย neutral และสาย ground จากแผงเมนประธานหลักไปยังแผงไฟฟ้าย่อยครับ โดยขนาดสาย ground เส้นนี้นะครับให้อ้างอิงขนาดสายตามตารางที่ สี่ขีดสอง ครับ ส่วนสาย neutral ที่เดินมายังแผงไฟฟ้าย่อยนะครับห้ามต่อถึงกันกับสาย ground และห้ามต่อสาย neutral นี้นะครับเข้ากับสายต่อหลักดินอีกครับ หากเพื่อนๆมีอาคารที่ติดตั้งแผงไฟฟ้าย่อยมากกว่า สอง อาคารนะครับข้อกำหนดการต่อลงดินของสายป้อนที่รับไฟก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือเพื่อนๆเดินสายเฟสสาย neutral และสาย ground จากแผงเมนประธานไฟฟ้าหลักไปยังแผงไฟฟ้าย่อยครับ โดยที่แผงไฟฟ้าย่อยนะครับสาย neutral จะไม่ถูกเชื่อมต่อกับสาย ground อีกและที่แผงไฟฟ้าย่อยแต่ละอาคารนั้นนะครับจะต้องจัดทำแท่งหลักดินและเดินสายต่อหลักดินนะครับจาก ground bar ที่แผงไฟฟ้าย่อยไปยังแท่งหลักดินนั้นครับ ในการติดตั้งสายป้อนนะครับให้กับแผงไฟฟ้าย่อยที่อยู่แต่ละอาคารนั้นเพื่อนๆจะต้องเลือกรูปแบบการติดตั้งที่จะต้องป้องกันไม่ให้สาย neutral หลุดหรือขาดครับ โดยส่วนใหญ่ที่แผงไฟฟ้าย่อยที่รับไฟฟ้าในระบบ สาม เฟสมาจากแผงเมนประธานหลักนะครับก็มักจะมีโหลดที่ใช้ไฟฟ้าในระบบ หนึ่ง เฟสติดตั้งอยู่ภายในอาคารนั้นครับเช่นโหลดแสงสว่างโหลดเต้ารับโหลดเครื่องปรับอากาศเป็นต้นครับ ซึ่งในสภาวะปกตินะครับถ้าเราวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสเราก็จะวัดแรงดันไฟฟ้าได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ครับแต่ถ้าเราวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างสายเฟสเทียบกับสาย neutral นะครับเราก็จะวัดแรงดันได้ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์โดยประมาณครับ หากเกิดอุบัติเหตุนะครับที่ทำให้สาย neutral ของสายป้อน ที่มาจ่ายให้แผงไฟฟ้าย่อยนี้ขาดหรือหลุดนะครับ ก็จะส่งผลทำให้สาย neutral ภายในอาคารนี้มีไฟครับ และจะส่งผลกับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่ง เฟสนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถทนแรงดันที่ไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ครับ ดังนั้นนะครับในการติดตั้งสายป้อนให้อาคารที่รับไฟฟ้าในระบบ สาม เฟส สี่ สาย เพื่อนๆจะต้องเลือกรูปแบบในการติดตั้งที่มีความปลอดภัยและเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการทำงานของเพื่อนๆได้นะครับ หากรายละเอียดในคลิปนี้ไม่สมบูรณ์ตรงจุดไหนนะครับ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยครับ